นะคะ พวกเราดูนะ
อืม
ขวดน้ำอันนี้เนี่ยอาจารย์จะ อันนี้ของอาจารย์นะใช่ไหม
จ้ะ
อืม
อืม
จะเอาไว้เนี่ยเป็นตัวแทนของ
อันนี้
เป็นตัวแทนของแท่งชีวิต
เพื่อจะได้เห็นชัดๆเอา
พานั่นแหละนั่งตรงนั้น เพราะพายังไม่เคยได้ยินให้แจ็คนั่งตรงนั้น
อืม แจ็คดูสาวสองวันละ
แต่นี้เห็นนะ
อืม
เห็นนะคะ ต้องการให้เรารู้ว่าเวลาที่เราโกรธเนี่ยนะ เออจิตใจของเราเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นขวดน้ำนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของชีวิต แท่งชีวิตของเรา ชีวิตของเราเป็นแท่งๆ ตรงนี้คือตัวกาย หัวเราอยู่ตรงนี้ สมองอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม เนี่ย หน้าตาสวยๆนี่คือตัวนี้ แล้วเรายังมีส่วนของจิตกับใจ เห็นไหมอาจารย์แยกนะ จิตตรงนี้คือน้ำ ใจ เนี่ยคือสีแดง เวลาที่เราโกรธเนี่ยนะ ก็หมายความว่าจิตกับใจของเราเนี่ย โหยมันเป็นอย่างนี้เลยใช่ปะ เหมือนกับน้ำในกาที่มันเดือดพล่าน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  ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วในขณะนั้นน่ะ เราจะไม่เข้าใจเหตุผล ถ้าใครอยู่ในลักษณะนี้ เราจะไม่เข้าใจเหตุผลเลย และเราจะทำในสิ่งที่ทำพูดคิดในสิ่งที่เราจะไม่คิดไม่พูดไม่ทำ ถ้าเราไม่โกรธ ใช่ไหม ฉะนั้นคนโกรธจัดเนี่ยนะ เขาฆ่าคนได้ ฆ่าคนได้แม้กระทั่งคนในบ้าน ทั้งลูกเมีย เข้าใจไหม เนี่ย นี่คือความ ความ เอ่อ หายนะของ ของ ของ ของการโกรธ แล้วถ้ายิ่งมีลูกน้อยลูกเล็กอะไรต่ออะไรเนี่ย ในระหว่างอะไร โอ้โห พัง แล้วก็พังกันหมดเลยล่ะ เพราะเด็กเนี่ยนะ มันจะมีไอ้นั่นน่ะ มี มีบาดแผล ใช่ไหม แล้วถ้าให้เขามีบาดแผลเนี่ยนะ ของประสบการณ์ที่เรียกว่าพ่อแม่ทะเลาะกันโหดๆเลยอย่างนี้เนี่ยนะ เสร็จเลย เขาจะชีวิตของเขาเนี่ย มันจะถูกกระทบ ถูกกระทบ เคยได้ยินเรื่องกุกล่องหิวข้าวฆ่าแม่ไหม
กล่องข้าวน้อยค่ะแม่
รู้ค่ะ
เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
รู้สิอีสานรู้หมดค่ะ
นั่นน่ะ อีสานรู้หมดเลยใช่ไหม
จ้ะ
ใต้ก็รู้
อันนั้นเรื่องจริงนะ
จริงค่ะ
อ่า
อันนั้นเรื่องจริงนะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องจริงค่ะ
เขาหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวค่ะ
หิวข้าวแล้วก็โมโหหิวเนี่ย ใช่ไหมฆ่าแม่ตายแล้วพอเนี่ยฆ่าแม่ตายเสร็จเนี่ย
อืมอืม
พอได้กินละ หันกลับมาดู อุ้ยตายละฉันทำอะไรไป
อืม
ใช่ไหม ตรงนั้นน่ะเขาไม่เข้าใจ เนี่ย ฉันทำอะไรไป ที่จริงเนี่ยนะ ตอนหิวแล้วก็โกรธฆ่าแม่เนี่ยนะ กับตอนหายหิวแล้วนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้เนี่ย เป็นคนละคนกัน เป็นคนละคนกัน เขาจึงส่วนมากคนจึงไม่เข้าใจว่าฉันทำอย่างนั้นได้ยังไงนะ ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่อง เป็นเรื่องใหญ่ที่คนจะต้องเข้าใจ แล้วก็ถ้าเราอยากที่จะไม่โกรธ นี่คือสิ่งที่อาจารย์พยายามที่จะช่วยเรา นะ ถ้าใครปฏิบัติเรื่องที่อาจารย์เนี่ยนะพยายามพูดเนี่ย ก็จะช่วยให้ความโกรธเนี่ยมันน้อยลงไปได้ หรือรูปอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างเงี้ยทุกข์ไหม กลุ้มไหม กลุ้มนะใช่ไหม ถึงวิ่งมาหาแต่ผัวฝรั่งใช่ป่ะ <laughs> นะ อย่างน้อยเขา เขาไม่หนีเราเหมือนกับคนไทยทำนะ
ผัวฝรั่งก็เป็นอย่างนั้น
ผัวฝรั่ง
ก็จับอยู่อย่างนี้
ผัวฝรั่งก็เป็นเหมือนกัน ผัวฝรั่งก็เป็น
ผัวฝรั่งบางครั้งก็งี่เง่ากว่าไทยนะคะ
เฮ้ย
เอาพูดเรื่องจริงไง
ยิ่ง
กินด้วยกัน
เออกิน
เพราะว่า
เลย
ด้วยกัน
บางครั้งไทยพูดภาษากันรู้เรื่องนะ
ไม่รู้ใครไม่รู้ใครใครมั่ว
ใช่ไหม อุ้ยอาจารย์ไปบ้านนอกเนี่ย
ตัวเองอาจจะมั่วก็ได้
อืม
ผู้หญิงเนี่ยนี่ก็ลูกลูกลูกผัวคนละคนทั้งนั้นเลยเขาบอกอาจารย์ก็มีไข่แล้วก็แล้วก็ก็ทิ้งไปมันก็ต้องไปหาคนอื่นมันทำไม่ไหวแล้วหายโอ้โหเวรกรรมเอ้ยเอาเป็นว่าผู้ชายเนาะเอาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เนี่ย
บางครั้งฝรั่งงี่เง่าไป
นะ
พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็
นะ ไม่รู้เรื่องยิ่งไปกันใหญ่
ปัดตูดแล้วไปดีกว่าอะไร
แล้วเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดกับเราเนี่ยน้องแจ็คเพิ่งเล่าเรื่องของเขาให้เขาฟังอายุก็ยังน้อยนิดนะใช่ไหมพวกนี้เราไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราฉะนั้นมันก็ต้องต้องใช้ชีวิตอย่าประมาทเนี่ยแต่ทีนี้เวลาเราพูดว่าต้องอย่าประมาทเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันนะอย่าประมาทเนี่ยฉันก็ไม่ได้ประมาทนะข้ามถนนฉันก็ระวังจะตายใช่ไหมดูแลสุขภาพอะไรแต่อะไรระวังจะตายมันหมายถึงอะไรไม่ประมาทใช่ไหมเข้าใจไหมไม่ประมาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังเขาหมายถึงอะไรที่เรียกว่าไม่ประมาทนะ อ่าโอเคอย่างเงี้ยกลุ้มไหม <laughs> นะ ไอ้เราเนี่ยนะทำดีทุกอย่างนะ <laughs> อย่างเดียวทำไม่เป็นคือเลียไม่เป็นไอ้คนเลียเป็นมันไปของมันริ้วๆเนาะไอ้เราเลียไม่เป็นนะย่ำต๊อกอยู่กับที่นะโอ้โหข้างในนะถ้าข้างในของเรานะไม่โกรธไม่ฉุนไม่อะไรหงุดหงิดรำคาญไม่ไอ้นู่นเนี่ยนะคุณเป็นพระอรหันต์ละ เข้าใจไหม นะคะแต่ส่วนมากมันก็ต้องเป็นนะนะเราก็เลยอ๋อโอเคทำงานหามรุ่งหามค่ำเนี่ยมีลูกมีเต้าก็คิดว่าโอ้ยจะสบายแล้วนะอะไรแต่อะไรปรากฏว่าสบายที่ไหนลูกมันเป็นอะไรฉันก็จะตายแล้วใช่ป่ะยิ่งถ้าลูกเล็กหรือว่าเราเป็นอะไรใช่ไหมแล้วลูกก็ยังเล็กเนี่ยเราก็อืมเนี่ยอันนี้ปัญหาทั้งนั้นภาพนี้เนี่ยอาจารย์ชอบนะ เป็นภาพที่พยายามจะบอกว่า คนอื่นเขาดูเรานะด้วยความอิจฉา โหยเธอแต่งงานผัวฝรั่งเนี่ย <laughs> เงินก็เยอะนะดูบ้านก็หรูหรานะอะไรแต่อะไรนะสบายออกจะตายใช่ไหมแต่เราเนี่ยเรารู้ว่าถึงแม้คนอื่นดูเราอย่างอิจฉาแต่ข้างในอ่ะฉันจะตายแล้วแล้วฉันบางบางทีฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรนะทำไมฉันถึงทุกข์อย่างนี้อะไรแต่อะไรใช่ไหม เพราะมีวันเช่นนี้แหละจึงทำให้ยากล่อมประสาทขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ยากล่อมประสาทเป็นยาที่ขายดีที่สุดในโลกเลยทะลุทะลวงเลยเพราะอะไรเพราะว่าคนเราไม่ชอบที่จะเป็นอย่างนี้ ไม่ชอบที่จะทุกข์กลุ้มใจเป็นอย่างนี้ต้องการที่จะคุมตัวเองอยู่แต่มันไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำไงไปหาหมอหมอก็ให้ยากล่อมประสาทมากินแล้วมันก็มันมันก็หยุดได้ใช่ไหมแต่ก็ต้องกินไปเรื่อยๆนะใช่ไหมนี่คือวันเช่นนี้นะคะที่มากกว่านั้นเนี่ยบางคนถ้าส่วนมากเป็นผู้ชายก็คว้าปืนผาหน้าไม้เที่ยวฆ่าคนเล่นเพื่อที่จะให้เพราะบางคนเขาเขาโกรธนะโกรธแค้นเนี่ยนะคนทั้งโลกเลยโดยเฉพาะพวกนักการเมืองใช่ไหมทำให้โลกเนี่ยนะมันวุ่นวายอย่างนี้ก็เที่ยวฆ่ากันที่ Norway ก็มีใช่ไหมที่เมื่อห้าปีก่อนน่ะใช่ไหม โหวันนั้นโหดนะเรียกว่าหลอกมาใช่ไหมแล้วก็ยิงเลย อ่ะแล้วก็เรื่องพลัดพรากจากกันยังไม่มีวันกลับ ไม่มีใครบอกเรานะว่าคนแก่ต้องตายก่อนคนเด็กคนหนุ่มสาว แล้วถ้าเมื่อมีการตายลัดคิวขึ้นมาเมื่อไหร่คุณเอ้ยความเจ็บตรงนี้ไม่ต้องบรรยายให้ใครรู้เราเท่านั้นนะที่รู้ ใช่ไหมเพราะมันจะเจ็บปวดมากเลย นะฉะนั้นภาพพวกนี้เนี่ยต้องการให้เราดูนะว่า เรามีความรู้สึกว่าบางครั้งนะบางครั้งนะในงานปาร์ตี้อาจจะเป็นงานวันเกิดเราก็ได้แต่เรามีความรู้สึกทำไมข้างในของเรานะเรายังโดดเดี่ยวเรายังเหงา เรายังรู้สึกว่าเราคุยกับใครไม่ได้เลยไม่มีใครเข้าใจฉันแล้วฉันก็ไม่เข้าใจใครนะแล้วทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรแต่อะไรแต่ทุกคนเราก็ต้องมอง <laughs> ตอนนี้เราก็รู้ว่าทุกคนมันก็เหมือนกับเรานั่นแหละก็คือเสแสร้งไปไง แล้วฉะนั้นสังคมเนี่ยก็จะอยู่กันอย่างฉาบฉวยถ้าเกิดบ่นอะไรขึ้นมาว่าโอ้โหกลุ้มใจไม่สบายนะโอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินอาหารร้านนี้อร่อยชิบเป่งเลยเดินทางแค่สามสิบกิโลลูกชิ้นก็อร่อย <laughs> หรือว่าเราไปช้อปปิ้งเดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองนอกแล้วคุณจะไปเที่ยวเมืองนอกอะไรที่ไหนมาอยู่ Norway อ่ะสวยจะตายแล้วมันไปเที่ยวที่ไหนอีกใช่ไหมเดี๋ยวไป have sex อะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วก็คิดว่ามันจะลืมไปแต่ที่จริงมันไม่ลืม เพราะว่าโอเคเราอาจจะไปกินไปดื่มไปเที่ยวดูหนังดูละครไปช้อปปิ้งอะไรแต่อะไรแต่กลับมา ปัญหาของเราอยู่ที่บ้านของเรา ปัญหาของเราอยู่ในห้องนอนอยู่ในครัวอยู่ในนี่แหละ ใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาจุ่มกับปัญหาพวกนี้อีกแล้วไปคุยกับใครก็ไม่ได้แล้วมันก็แก้ไม่ได้ปัญหาในครอบครัวเขาเรียกปัญหาโลกแตก ซึ่งมันไม่มีคำตอบจริงไหม นะคะฉะนั้น อาจารย์ถามอีก มีใครไหมที่บอกว่าหนูไม่มีเลยค่ะอาจารย์ <laughs> หนูสบายมาก <laughs> คงไม่มีเนาะ ใช่ไหมคงไม่มีอย่างน้อยก็ต้องมีบ้างอะความโกรธความอะไรโอเคถ้ามีนะ อาจารย์จะให้ดูอีกภาพหนึ่งนะคะว่า ก็หมายความว่าในขณะนี้ ในขณะนี้ นะพวกเราเนี่ยกำลังยืนอยู่ที่จุด นี้ ในขณะนี้พวกเรากำลังยืนอยู่ที่จุดกอไก่ จุดกอไก่นะที่เรียกว่า นะดูจิตใจของเรานะคะนี่ตัวกายนี่จิตใจของเรามีแต่ความกลุ้มกลุ้มในระดับต่างๆก็คือจากเครียด เครียดวิตกกังวลมันก็กระเพื่อมอย่างเงี้ยคิดมากฟุ้งซ่าน ซึมเศร้าซึมเศร้าเนี่ยคิดมากฟุ้งซ่านซึมเศร้าเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย นะสติแตก ดูใจของเรานะสีสีแดงเห็นไหมมันถูกใจอ่ะของเราซึ่งเป็นใจไอ้ตัวตัวเนี้ยตัวจริงๆของเรามันถูกกระแทกถูกเหยียบถูกซับเป็นหมูบะช่ออะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่คือลักษณะกอไก่ ถ้าเราจะเอาภาษาคำพูดมาก็ต้องบอกว่ากลุ้มใจเครียดวิตกกังวลโกรธเกลียดอิจฉากลัว กลัวแก่กลัวจนกลัวเป็นมะเร็งกลัวตายกลัวความมืดกลัวผีกลัวสารพัดกลัว นะคะมันเป็นอย่างนี้ทั้งสิ้นนะแล้วก็ ในวันนี้นะคะถึงแม้เวลาของเราน้อยอาจารย์จะพาพวกเราเดินทางจากจุดกอไก่ไปสู่จุดขอไข่ จุดกอไก่คืออย่างนี้จิตใจของเราอย่างนี้จุดขอไข่คืออย่างนี้ in control ควบคุมตัวเองอยู่แม้ปัญหามีอยู่ปัญหาคือน้ำ น้ำตรงนี้คือตัวแทนความคิดของเรา ปัญหาชีวิตทุกอย่างจะมากับความคิดแทนด้วยน้ำตรงนี้ ใจหรือตัวใจเนี่ยอาจารย์ก็จะเรียกตัวนี้เป็นตัวกายสีแดงตัวนี้คือตัวใจของเราซึ่งเป็นตัวจริงๆซึ่งเป็นตัวจริงๆนะคะภาษาไทยเราจึงมีคำว่าใจเป็นนายกายเป็น กายเป็นบ่าว
เราเป็นบ่าว
ใช่ไม่เคยได้ยินเหรอเคยไหมเคยได้ยินเนาะเนี่ย
เด็กเกิดทีหลังไม่รู้เท่าไหร่หรอก
ใช่ ใจเป็นนายใจเป็นนายก็คือใจตัวนี้ข้างในของเราเนี่ยสีแดงเนี่ยเป็นนายกายตัวนี้เป็นบ่าวคือรับใช้ใจ ใช่ไหมฉะนั้น ฉะนั้นเวลาที่เรากลุ้มเนี่ยก็คือใจของเราอ่ะมันมันกลุ้ม ขอไข่นี่ก็คือใจของเราสงบลงละใจของเรานิ่งได้นิ่งได้แม้ปัญหายังอยู่แต่เราสามารถคุมตัวเองได้ เข้าใจไหม ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่จริงแล้วคือสิ่งที่ทุกคนในโลกนี้ต้องการไม่เว้นหน้าใครใช่ไหม แต่ถ้าเขาไม่มีความรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ใจของเขาเนี่ยนั้นนิ่งเนี่ยได้อย่างไร เข้าใจไหมฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจารย์ถึงบอกกับน้องแจ็คว่าไม่เป็นไรมีไม่กี่คนอาจารย์ก็จะสอนให้อย่างน้อยสอนให้รู้วิธีการว่าเอ่อกินยาแก้ทุกข์ของพระเจ้าโอเคพูดง่ายๆนะคะว่า เอ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยนะให้สติปัฏฐานสี่หรือวิปัสสนากับเราที่จะช่วยให้ตัวใจของเรานะเดินทางจากจุดกอไก่ที่กลุ้มใจไปสู่จุดขอไข่ที่หายกลุ้มใจแต่ทีนี้เราฟังคำว่าสติปัฏฐานเนี่ยแดดเข้าเยอะนะคะเราฟังคำว่าสติปัฏฐานเนี่ยฟังแล้วเนี่ยนะมันอาจจะหืมไม่เกี่ยวกับเราละมั้งวิปัสสนาไม่เกี่ยวกับเราละมั้งอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ที่จริงไม่ใช่ สติปัฏฐานหรือวิปัสสนามันเกี่ยวกับเราโดยตรง เกี่ยวกับเราโดยตรงเลยนะคะในแง่นี้อาจารย์จะ ใช้ คำเปรียบเทียบสามอย่างที่จะอธิบายพวกเราฟังว่าสติปัฏฐานหมายถึงอะไรนะคะคำว่าสติตัวนี้เนี่ยหมายถึงตัวนี้ท่านหมายถึงตัวใจของเรา เห็นไหมคนละเรื่องกันเลยนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงมันมันเรื่องเดียวกัน ฐาน ก็คือบ้าน สติปัฏฐานคือการเอาสติมาปักลงที่ฐานหรือพาตัวใจกลับบ้านเห็นไหมอ่ะทำไมต้องพาตัวใจกลับบ้านทำไมต้องฝึกสติปัฏฐานดูนะสีแดงคือตัวใจของเราเวลาที่เรามีปัญหาชีวิตเนี่ยคิดมากวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านคุณเห็นไหมนี่คือตัวใจของเรากำลังหลงทางอยู่ในป่าดงดิบของปัญหาชีวิต น้ำอ่ะคือปัญหาชีวิตคุณเห็นไหมเห็นลักษณะที่มันเนี่ยตัวใจเนี่ยหลงทางอยู่ในป่าดงดิบของปัญหาชีวิตหาทางออกไม่ได้ กลับบ้านไม่เป็นไม่รู้จะกลับยังไงแต่ที่จริงแล้ว ไอ้การกลับบ้านเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเราแล้วว่าจะให้ตัวใจกลับบ้านยังไงแต่เราไม่เข้าใจคำพูดท่านใช้คำว่าสติปัฏฐานหรือสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาก็ใช่ไหมนะคะฉะนั้นสติปัฏฐานสามารถแปลว่าพาตัวใจกลับบ้านก็ได้ หรือสติปัฏฐานจะแปลว่าหมายความว่ากินยาแก้ทุกข์ของพระเจ้าก็ได้ ดูอันนี้อีกนะคะสีแดงคือตัวใจใช่ไหมที่กำลังถูกปัญหาชีวิตเนี่ยนะมันถล่ม มันทุบมันทิ่มมันแทงมันตีมันจิกมันเขย่าเราจนเป็นอย่างนี้ฉะนั้นคนที่ทุกข์ คือตัวใจของเรา ไม่ใช่ตัวกายใช่ไหมเราคิดว่าเราทุกข์ก็คือเราจะหมายถึงตัวนี้แต่ที่จริงพระเจ้าเนี่ยนะแยกแยะเนี่ยให้ชัดเจนเลยว่าตัวที่ทุกข์จริงๆคือตัวใจที่อยู่ข้างในที่เรามองไม่เห็น ที่เรามองไม่เห็นแล้วถูกเนี่ยปัญหาฉะนั้นพระพุทธเจ้าให้ยามากับเราแล้วยาขนาดนี้เรียกว่าสติปัฏฐาน เข้าใจไหมยาขนาดนี้เนี่ยมันจะยามียาเม็ดสีแดงสีขาวสีฟ้าใช่ไหม ฉะนั้นคนที่จะกินคือตัวใจคือตัวใจ ตัวนี้คือตัวที่จะต้องกินยาแก้ทุกข์ของพระเจ้าเมื่อกินยาแก้ทุกข์แล้วเนี่ยพอยาออกฤทธิ์แล้วเราก็จะหายทุกข์ได้เห็นไหม แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่า ตัวใจหน้าตาอย่างไรคุณก็ไม่รู้จะกินยังไงยาเป็นยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะข้อเปรียบเทียบอีกอันนึงนะคะก็คือเอ่อ เปรียบสติปัฏฐานเป็นเป็นรถก็ได้รถยี่ห้อสติปัฏฐาน ฉะนั้นตอนนี้คุณกำลังอยู่ที่จุดกอไก่จุดกอไก่ก็คือจุดที่กลุ้มใจ นะคะแล้วคุณต้องการที่จะไปไปสู่จุดขอไข่ที่หายกลุ้มใจฉะนั้นคนที่จะขับรถยี่ห้อสติปัฏฐานนี้คือตัวใจไม่ใช่ตัวกายเพราะนี่ไม่ใช่หมายถึงการขับรถเบนซ์รถ บี เอ็ม รถโตโยต้าฮอนด้าไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวกายขับตัวใจจะต้องขับคือสีแดงตัวนี้นะคะที่จะเดินทางจากจุดกอไก่ไปสู่จุดขอไข่ ฉะนั้นเข้าใจไหมนี่คือสติปัฏฐานฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าให้เรามาเนี่ยตั้งนานแล้ว แต่เราใช้ไม่เป็นเพราะเราคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับเราแต่ที่จริงมันเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเข้าใจไหมคะ นะคะฉะนั้นสาเหตุที่อาจารย์มาเนี่ยถึงแม้ไม่กี่คนนะคะอาจารย์ต้องการที่จะมาสอนให้เราพาตัวใจที่หลงทางตัวนี้เนี่ยกลับบ้านที่ปลอดภัย ใช่ไหม Home sweet home นะคะหรือสอนให้ตัวใจของเราเนี่ยกินยาแก้ทุกข์ของพระพุทธเจ้าเป็นเนี่ยยาแก้ทุกข์นะคะกินยาแก้ทุกข์เป็นหรือขับรถเป็น เข้าใจไหมคะถึงตรงนี้เข้าใจนะ แล้วก็ต้องถามก่อนว่าอยากกลับบ้านไหม อยากกินยาไหม อยากขับรถไหม เพราะตรงนี้คือทักษะ อย่างขับรถเนี่ยเป็นทักษะอาจารย์จะสอนเหมือนกับวันนี้จะสอนว่าขับรถยังไง มาเรียนกับอาจารย์ขับรถเนี่ยนะยี่ห้อสติปัฏฐานสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วกลับไปบ้าน กลับไปบ้านเนี่ยถ้าคุณทุกข์ใช่ไหมคุณโอ้โหกลับไปบ้านผัวมาอีกแล้วมันเอาปัญหาให้เรามาลูกเอาปัญหามาให้เราอีกแล้วอ่ะเราเราก็คิดขึ้นได้โอโอเคโอเควันนี้อาจารย์สุภวรรณสอนอย่างนี้นะเดี๋ยวเราควักยาออกมากินนะ
โดนละสิโดนกระโดด
โดนละสิ
เดี๋ยวเราควักยาออกมากินหรือไม่งั้นเดี๋ยวฉันกระโดดขึ้นรถขึ้นรถเลยแล้วฉันจะขับละฉันจะไปสู่จุดขอไข่ละฉันไม่อยู่อะไรจุดกอไก่บ้าๆบอเข้าใจไหม อาจารย์เอาความรู้มาเผื่อแผ่แล้วพวกคุณต้องเอาไปสานต่อเอาไปทำต่อ ใช่ไหมฉะนั้นคุณต้องอยากทำถ้าไม่อยากทำ อาจารย์กลับบ้าน เข้าใจไหมนะไหมนะคะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มีประโยชน์ตรงนี้แหละความรู้นี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่านี่เป็นความรู้ที่ ที่ยังไงอ่ะเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตในโลกในจักรวาลไม่มีข่าวอะไรจะดีกว่านี้แล้วว่าในโลกนี้มีความรู้ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่วิปัสสนาหรือพาตัวใจกลับบ้าน โอเคนะถ้าเราพร้อมแล้วอ่ะต่อไป
ค่ะมีมีถนนเขาเปิดตอนห้าโมงครึ่งค่ะ
กี่โมงนะ
ห้าโมงครึ่ง
เก้าโมงห้าโมง
ห้าห้าโมงครึ่งค่ะห้าโมง
ห้า
เกือบหกโมงเย็นนู่นน่ะ
เย็น ห้าโมงครึ่ง
ถ้างั้นเราต้องออกจากที่นี่กี่โมงเอาอย่างนี้
ห้าโมง
เอ่อห้าโมง
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงสี่สิบห้าก็ยังทันค่ะก็ยังมีเวลามีเบรก
สี่โมงครึ่งก็ได้
ตอนเย็นแล้วนะ
เย็นเลย
โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็มีเวลาหลาย
เรามีเวลา
มีเวลาเยอะแยะ
ชั่วโมง
เยอะ
เลย
ค่ะ
เพราะว่าแอมเพิ่งส่งรายละเอียดมาให้จะเขาจะ
กลับ